สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Manny Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงของ Q&A Friday นะคะโฟก็มีคำถามดีๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวนะคะสายฟอนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของ การแชทหาแฟนต่างชาตินะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็บรรยากาศอาจจะพิเศษนิดนึงนะคะ โฟก็มาอยู่ที่วัดพอดีโฟอยู่ที่อุบลนะคะ ก็เลยมาขอสถานที่หลวงพี่นะคะ เพื่อ เก็บคลิปนะคะ แล้วก็ได้ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศดีๆด้วยนะคะ ที่จังหวัดอุบลที่บ้านเกิดของโฟเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรานะคะก็มาเข้าเรื่องราวสายฝอกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหลังนะคะโฟจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะในวัดบ้านต่างจังหวัดบ้านโฟนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ เรามาเข้าเรื่องเข้าคำถามกันเลยนะคะ พอดีว่าวันนี้นะคะก็ในช่วงเที่ยงนะคะ ก็มี แฟนคลับนะคะส่งคำถามเข้ามานะคะทาง Facebook นะคะ มาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับหนุ่มฝรั่งนะคะว่า หลังจากที่เดทกันแล้วนะคะ มี commitment กันแล้วนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะเขาเปลี่ยนไปนะคะ มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็ พี่เขาจริงๆแล้วก็คือเขาโทรมาเล่า ให้โฟฟังเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ ได้สานสัมพันธ์กับหนุ่มต่างชาตินะคะ มาประมาณ 3-4 เดือนนะคะเฮ้ยดูท่าทางเหมือนจะจริงใจ แต่ทำไมสุดท้ายแล้วดูเหมือนไก่กานะคะ เรื่องราวเป็นยังไงนะคะ มาฟังกันเลยเนาะก็นะคะเรื่องราวของพี่เขานะคะ ชื่อว่าพี่โชแล้วกันนะคะ พี่โชนะคะโทรมาเล่าให้ฟังบอกว่าก็คือ เขาได้คบกับหนุ่มฝรั่งนะคะ รู้จักกับหนุ่มฝรั่งจากการแนะนำของเพื่อนนะคะ แต่ก็เป็นเพื่อนที่แบบเหมือนเจอกันรู้จักกันทาง Facebook นะคะ แล้วเขามีแฟนต่างชาตินะคะ เป็นชาวนอร์เวย์ก็เลยแนะนำให้พี่โชเนี่ยรู้จักนะคะ หลังจากนั้นคุยกันได้ 2 สัปดาห์นะคะ หนุ่มฝรั่งเนี่ยก็มาหา นะคะมาบินมาหาที่ ต่างจังหวัดนะคะ คือบ้านพี่เขาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ หลังจากที่บินมานะคะก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะประมาณ 3 อาทิตย์ก็คือมาอยู่ที่บ้านก็คือไปเยี่ยมที่บ้านที่สุรินทร์เลยนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันคบกันนะคะทุกอย่างนะคะ ดูจะ happy ending นะคะแล้วฝ่ายชายเนี่ยนะคะ ยัง เหมือนกับมี commitment นะคะก็คือช่วยจ่ายค่าบ้านนะคะก็คือพี่เขาซ่อมบ้านนะคะแล้วก็ถามถึงในเรื่องของหนี้สินภาระต่างๆนะคะว่ามีภาระอะไรบ้างนะคะมีจ่ายค่าบ้านค่ารถนะคะ มีซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะฝ่ายชายก็ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ยังถามถึงด้วยนะคะว่าเรายังมีหนี้สินอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงพูดง่ายๆโดยรวมโดยสรุปก็คือว่าดูดีทุกอย่างนะคะรวมถึงให้เงินในการซ่อมช่วยเหลือนะคะในการซ่อมแซมบ้านเนี่ยคือเป็นเงินก้อนเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าพี่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าก็บอกว่าเยอะพอสมควรนะคะ ก็คือช่วยเหลือนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันที่เมืองไทยทุกอย่างดูโอเคดู happy มากนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่หนุ่มนอร์เวย์เนี่ยกลับไปนะคะกลับไปที่นอร์เวย์แล้วเขาก็ ช่วงระหว่างที่กลับไปแรกๆนะคะก็ยังพูดคุยกันนะคะดูสวีทนะคะ ดูความสัมพันธ์เนี่ยก็คือดูดีนะคะดูเหมือนจะมีการพัฒนาดูแบบจะจริงจังพูดถึงเรื่องอนาคตเรื่องที่ว่าอาจจะให้พี่เขาเนี่ยไปอยู่ที่นู่นนะคะแล้วก็สอบถามเรื่องว่าถ้าเขาจะต้องไปอยู่ที่นู่นไปเยี่ยมนะคะฝ่ายชายเนี่ย 3-4 เดือนเนี่ยนะคะเขาจะต้องแบบมีเขาจะต้อง support เงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะพี่เขาก็ได้บอกไปบอกรายละเอียดค่าใช้จ่ายทุกอย่างคือพูดตรงๆว่าคือเขาย้ำเกี่ยวกับเรื่องเงินมากเลยนะคะว่า เขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะแล้วเขาจะ support ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นพอหนุ่มคนนี้นะคะมีโอกาสได้ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนเขาก็คือไปปาร์ตี้กับเพื่อนผู้หญิงนะคะเพื่อนของพี่โชเนี่ยนะคะที่นอร์เวย์ค่ะเพราะว่าเพื่อนของพี่โชอยู่ที่นอร์เวย์ใช่ไหมคะที่เขารู้จักกันแล้วเขาก็แนะนำหนุ่มฝรั่งคนนี้มาให้พี่โชนะคะแล้วทีนี้นะคะพอเขากลับไปนะคะเขาก็ไปปาร์ตี้กันนะคะกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนเขาก็คือพูดง่ายๆว่ามีผู้หญิงไทยนะคะไปด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็มีภาพหลุดออกมาภาพหลุดประมาณว่าเฮ้ยเขาปาร์ตี้กันสนุกสนานแล้วก็แบบว่าเหมือนแฟนของพี่โชเนี่ยคือเมานะคะเหมือนเมาแล้วก็มีภาพหลุดมีผู้หญิงมากอดอะไรนะคะแบบว่า มีผู้หญิงมาคลอเคลียอะไรเงี้ยแล้วภาพหลุดลงโพสต์ลงใน Facebook นะคะซึ่งพี่โชก็ไปเห็นนะคะเขาก็เลย ตอนแรกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็อาจจะส่งข้อความไปทักนะคะส่งข้อความไปถามว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมนู่นนั่นนี่นะคะแล้วทางฝ่ายชายนะคะก็ เหมือนกับ คือส่งข้อความมาบอกว่าภาพที่คุณเห็นน่ะแต่ว่าคือพี่โชเขาไม่ได้โวยวายอะไรนะคะแบบว่าไม่ได้วีนไม่ได้อะไรแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องภาพหลุดที่ออกมาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับประมาณว่าก็อาจจะรู้สึกไม่ดีนะคะแล้วก็กระแสะไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ เหมือนกับให้เหตุผลว่า เป็นเพื่อนกันนะคะไม่มีอะไรจริงๆก็คือแบบเขามีช่วงเวลาดีๆก็คือเขาก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้แต่ว่าคือไม่มีอะไรอย่าคิดมากนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนะคะพอหลังจากนั้นผ่านไปนะคะ ก็พี่โชว่าก็คือเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆนะคะเหมือนประมาณว่า 3-4 วันผ่านมาคือส่งข้อความไปแล้วอ่านแล้วเขาไม่ตอบ เขาส่งข้อความไปแล้วเขาไม่ตอบนะคะทั้งที่เขาส่งข้อความมาถามก่อนหน้านั้นคือเขาถามถึงเรื่องเงินนู่นนั่นนี่นะคะแล้ว พอพี่โชส่งกลับไปนะคะเขาก็ ไม่ตอบนะคะแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเขามีคุยกันเหมือนกับโทรวิดีโอคอลคุยกันแล้วก็มีประเด็นเรื่องเงินขึ้นมานิดนึงนะคะที่พี่เขาก็เหมือนกับเริ่มจะ เหมือนกับจะสะดุดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนประมาณว่า ตอนนั้นเขาคุยกันเรื่องวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามเรื่องวีซ่าว่าถ้าคุณมาที่นี่3 เดือนอะไรเงี้ยผมจะต้อง support เงินคุณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพี่เขาก็บอกไปพอบอกไปปุ๊บนะคะทางฝ่ายชายเขาก็ บอกว่า มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ เหมือนกับ เงินเดือนของผมเนี่ย ถ้ามาแบ่งจ่ายให้คุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่าทำไมส่งข้อความไปแล้วเขาไม่ตอบหลังจากที่มีภาพหลุดนั้นออกมาอ่ะพี่โชเขาก็เกิดความกังวลใจนะคะก็เลยส่งข้อความนะคะก็เลยโทรเข้ามาปรึกษาโฟนะคะ ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นเคสลักษณะแบบนี้เราจะ วิเคราะห์ยังไงนะคะจะดูว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงหรือว่าจะแก้ไขยังไงจะทดสอบยังไงที่จะทำให้เรารู้ได้ว่า แนวทางความสัมพันธ์เนี่ยลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นยังไงมันมีโอกาสที่จะแบบไก่กาไหมมันมีโอกาสที่จะจบหรือเปล่าเขาเปลี่ยนไปไหมนะคะ ทีนี้โฟก็เลยแนะนำนะคะก็คือจะแนะนำแบบนี้ค่ะว่าเคสลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากที่เดทกันแล้วทุกอย่างบางครั้งบางทีดู happy ending แต่หลังจากนั้นนะคะมันก็เกิดเหมือนกับดีแตกเขาเรียกว่าดีแตกเกิดก็คือ มัน ถึงแม้จะมั่นกันแล้วหรืออะไรกันแล้วมี commitment กันแล้วนะคะหลังจากนั้นมันมีโอกาสที่จะ ในช่วง long distance หลังจากที่กลับไปแล้วอะค่ะมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะคะต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะมี commitment กันแม้แต่ว่ามั่นกันนะคะจำได้ว่าในคลิปก่อนๆนะคะโฟก็เคยเล่าให้ฟังนะคะในเคสของลูกศิษย์ของโฟเองนะคะว่ามั่นกันแล้วนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเพราะอะไรมันมีตัวแปรหลายอย่างมันมีหลายสาเหตุแล้วในเคสในประเด็นของพี่โชเองนะคะก็โฟวิเคราะห์อย่างนี้ค่ะว่า ความเป็นไปได้นะคะความน่าจะเป็นก็คือหนึ่งเลยก็คือเหมือน เรื่องเงินอาจจะเป็นมาประเด็นเรื่องเงินนะคะประเด็นเรื่องเงินคือว่าบางทีบางครั้งเขามีความรู้สึกว่า ถ้าเขาจะต้อง support เราเยอะเกินไปเดือนละ 3-4 หมื่นแล้วเราลืมเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่โชเองเขาต่อเติมบ้านมีบ้านมีหนี้บ้านก็หลายล้านนะคะประมาณ 3-4 ล้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีรถที่จะต้องผ่อนแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอีกนะคะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นภาระนะคะทีนี้พอหนุ่มฝรั่งนะคะเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องแบบเหมือนกับ support เรานะคะในจำนวนเงินที่ มันอาจจะเยอะนะคะมันอาจจะไม่ได้เยอะสำหรับเขาแต่บางทีบางครั้งเขามีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะจ่ายเขาไม่อยากจะจ่าย ในแบบ ในสิ่งที่แบบว่าคือมันบางทีบางครั้งเหมือนพูดง่ายว่าผู้ชายบางคนก็มองว่าไม่ใช่ภาระทำไมจะต้องมารับภาระขนาดนี้คุณมีแบบคือหนี้สินเยอะขนาดนี้แล้วบางทีบางครั้งเขามีโอกาสได้ไปเจอนะคะผู้หญิงที่อาจจะมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าเราพูดง่ายๆว่าไม่มีภาระหนี้สินแถมยังแบบว่าหน้าตาดี การศึกษาดีอะไรหลายๆอย่างบางทีมันมีตัวแปรเข้ามามีตัวแทรกมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนใจได้แล้วเขาก็มองว่า ถ้าเขาเสียไปเท่านี้แล้วแต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับเราแล้วเริ่มต้นกับผู้หญิงคนใหม่ที่เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะแบบโอเคกว่า happy กว่า อันเนี้ยมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะสำหรับแบบว่า เรานะคะในสถานการณ์อย่างเราถ้าเราเป็นคนที่มีเหมือนกับมีภาระมีอะไรต่างๆบางทีบางครั้งผู้ชายเขาก็ถ้าเขาไม่แบบว่า ไม่ได้รักเราจริงๆไม่ได้ต้องการเราจริงๆอันเนี้ยพอมีตัวแปรตรงนี้เข้ามามันจะทำให้หนุ่มฝรั่งเนี่ยเกิดการเปลี่ยนใจนะคะอันเนี้ยโฟก็สันนิษฐานนะก็วิเคราะห์ว่าความน่าจะเป็นว่าทำไม 3-4 วันผ่านไปแล้วหลังจากที่มีภาพหลุดกับผู้หญิงคนนั้นออกมาแล้วเขาไม่ตอบข้อความเรามันมีความเป็นไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้เราเพียงวิเคราะห์เบื้องต้นนะคะสาเหตุที่2นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการครุ่นคิดนะคะอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะต้องคิดจะต้องวางแผนจะต้องตัดสินใจว่าจะยังไงดีจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้กับเราอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็อาจจะกำลังชั่งใจอยู่มันก็เลยทำให้เขายังไม่อยากที่จะพูดเพราะว่าบางครั้งถ้าเขาตัดสินใจที่จะพูดกับเราแล้วนั่นหมายถึงว่าโอเคเขาคงจะได้คำตอบกับตัวกับชีวิตแล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาจะไปต่อกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่โฟแนะนำนะคะที่โฟแนะนำพี่โชก็คือ1เลยนะคะก็คือให้เรารอดูสถานการณ์ก่อนนะคะยังไงก็ใจเย็นๆก่อนบางทีบางครั้งเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายก็ได้นะคะเราอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือ1รอเวลาก่อนรอดูสักอาทิตย์หนึ่งนะคะถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมาให้เราต้องเคลียร์แล้วค่ะเราเองจะต้องเป็นฝ่ายเลือกเราเองจะต้องเป็นฝ่ายตั้งคำถามแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะก็ต้อง ถามคำถามนะคะคือเปิดใจถามเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างทำไมคุณเงียบไป คุณเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าคะคุณมีอะไรอยากจะบอกฉันไหมความสัมพันธ์ของเรา ยังดีอยู่ไหมคะตอนนี้ฉันไม่สบายใจนะที่คุณเงียบไปที่คุณหายไปนะคะมีอะไรเราพูดใจ เราเปิดใจคุยกันตรงๆได้นะถ้าคุณมีอะไรที่คุณอยากจะบอกฉันฉันยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ฉันแบบ เคารพในการตัดสินใจของคุณนะถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะคือถ้ามันโหมันผ่านมาถ้ามันผ่านมา 2-3 อาทิตย์แล้วเขายังนิ่งอยู่เงี้ยค่ะเรายิงคำถามไปแบบนี้นะคะแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณไม่ต้องส่งอะไรไปจนกว่าเขาจะตอบกลับมาเราต้องรอฟังเหตุผลแบบอย่าแนะนำนะคะว่าคุณอย่าวีนอย่าเหวี่ยงอย่าตีโพยตีพายเด็ดขาดเพราะว่าบางทีบางครั้งคนเรามันก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะที่ เขาจะเลือกใช้ชีวิตกับเราเขาจะเลือก มาแต่งงานกับเรามารับผิดชอบเราชีวิตเราอะไรหลายสิ่งอย่างตรงนี้เราก็ควรที่จะให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งนะคะรอฟังเหตุผลจากเขาเมื่อเราฟังเหตุผลจากเขาแล้วจากนั้นไม่ว่าคำตอบมันจะเป็นอย่างไรอะค่ะเราเองก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือยอมรับ ในความสัมพันธ์ที่ มันจะเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะหรือมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ยังไงยังไงก็ขอให้เราเนี่ยก็คือใจเย็นๆตั้งสติแล้วก็รอเวลานะคะแล้วก็ฟังเหตุผลนะคะฟังให้มากนะคะอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งคิดลบอย่าเพิ่งแบบว่าคือคิดมโนไปว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจทำให้เราเองรู้สึกเป็นทุกข์ใจนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคนที่จะตอบคำถามเราได้ดีที่สุดก็คือตัวหนุ่มฝรั่งเองนะคะถ้าเรามานั่งมโนเองเรามานั่งคิดเองมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้นะคะรู้วิธีการสื่อสารรู้วิธีการใช้คำพูดนะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยสบายใจแล้วก็ยอมที่จะเปิดใจกับเราไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะโฟก็อยากจะฝากแล้วก็ให้กำลังใจพี่โชนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้เราเนี่ยก็คือตั้งสติแล้วก็เข้มแข็งยอมรับนะคะ ยอมรับทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะคะแล้วทำให้มันดีที่สุดเราอย่าเสียใจในสิ่งที่เราได้ทำลงไปนะคะแต่จงเสียใจในสิ่งที่เราไม่ได้ทำนะคะถึงแม้ว่า เขาจะเปลี่ยนไปเขาจะตัดสัมพันธ์กับเราแต่ เราต้องยอมรับนะคะว่า ช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นเขาก็ให้เรานะคะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันแล้วก็เขาก็ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือพี่โซเองนะคะในเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่างๆตรงนี้นะคะถือว่าตรงนี้เราควรที่จะ appreciate แล้วก็ขอบคุณเขานะคะโอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะโฟก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่โชแล้วก็ให้สาวๆสายฝอทุกๆคนเลยนะคะว่า รักออนไลน์นั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น